ว่าในช่วงนี้ครับมันเป็นวิกฤตทางสังคม วิกฤตทางเศรษฐกิจ ที่ค่อนข้างจะกระจายทั่วทั้งจังหวัดพังงาเองทั้งประเทศไทยนะครับ เราคิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้อาสามาทำการเมืองที่มันแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้ แล้วเราก็จะใช้หลักคุณธรรมนำการเมืองเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาครั้งนี้ครับ
สำหรับคุณกฤษ ศรีฟ้ากะไม่เคยลืมเขาเลยนะ เมื่อครั้งที่เขาเป็นซ่อซ่อสมัยแรกๆอ่ะ ก่อนจะเขาจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองอ่ะกะเดินอยู่ข้างถนนออกมาจากโรงพยาบาล จะเดินกลับบ้านเข้ามาจอดรถถามกะว่า จะกลับบ้านไหมเดี๋ยวเขาไปส่ง กะยังไม่เคยเห็นซ่อซ่อคนไหนที่ว่า มา เป็นซ่อซ่อไปแล้วแต่ว่ายังมีความห่วงใยประชาชนที่เดินออกมากะไม่เคยลืมจนกระทั่งทุกวันนี้
นี่โทษดงอิดผมมาถึงจุดก็ลงเผือ
จะลงเพื่อไทย
ผมมาถึงจุดนี้ได้เพราะเพื่อไทย
เพราะมันเกิดจากไทยรักไทย ถึงเพื่อนจะตัดยอดตัดนอกไปกี่รอบมันก็รักไทยรักไทยเมื่ออย่างยู่อยู่
ครับ
รักเงามันอย่างยู่มันก็ต่อแต่ยอดไม่ขึ้นมาแล้ว
น้องคิดขึ้นแทนที่งั้นน้องคิดไหมเนี่ยแต่ไม่ได้ทำงานเลย
ครับ นั่นได้ปีว่าแต่ว่านั่นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องสึนามิถ้าไม่ได้เข้าไปตอนนั้นก็สึนามิก็เหนื่อยเหมือนกัน
ไม่ได้ทำงานดี
นั่นครับ
โอกาสมีนะ
แต่ว่าเราจะมาทำเรื่องอื่นอีก3-4 ปีครั้งเรื่อยเราจะทำเรื่องอื่นมันหมดไปก่อนมันปฏิวัติไปก่อน แต่ว่าถ้าได้เข้าไปเราก็ตั้งใจจะทำงานในสังคมอยู่แล้ว
ก่อนแล้วเอง
ครับ
เปิดเล่นมี นะเอาใจช่วย
ขอบคุณมากพี่
บอกแล้วนะ
เสียงสนับสนุนเลยได้เท่าขันคุณเลยผมก็จะได้รู้
นี่
ประชาชนได้ต้อนรับอยู่ทุกวันนี้คือความเจ็บปวด หนึ่งข้าวของแพง ช่องของประชาชนที่ทำได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันมันชาติไหนเจอเรือไม่ได้สักเล็กแล้วละลานะอย่าว่าแต่ไปเจอเก้ยสักโลก เดี๋ยวนี้คุณมองแล่ ขอให้คุณช่วยมองข้อนี้ให้ด้วย เพราะคุณตั้งใจแล้วว่าคุณจะทำเพื่อประชาชน คุณคือเป็นตัวว่างความว่างของประชาชนคนจนๆที่อยู่บ้านนอกคอกนากันนี้เพราะไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ไม่มีที่พึ่ง แต่ถ้าว่าคุณทำได้ก็อนุโมทนาด้วย
ผมก็ขอกราบ คุณกฤษ ศรีฟ้า ที่ใจกล้าหาญมากครับ รวมทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ คอยช่วย กัน นำแนวทางการเมืองสีขาวเนี่ย เข้ามา ให้คนจังหวัดพังงาได้คัดเลือกเป็นตัวแทนของ ชาวบ้านชาวจังหวัดพังงา ให้ได้ มีชื่อเสียง ในระดับประเทศคือทุกคนจะต้อง เอาการเมืองสีขาวของคุณกฤษ ศรีฟ้าเนี่ยฮะ เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแนวทาง
ก้าวเพื่อพังงาเริ่มตั้งแต่เช้าออกจากสุเหร่าบ้านบางติบ ก็ใช้ทำเวลาได้ดีมากมาถึง หมู่หนึ่งบ้านทับช้างประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ทำให้เราได้ทราบว่า หนึ่งเดียวในโลกก็คือราชินีแห่งสายน้ำ
ที่เห็นคุณกิตมา ก็อยู่ในขนาดอยู่ในสวนยางก็ยังรีบออกมาต้อนรับ
ขอบคุณมากครับ
จ๋าจ๋า
ครับก็ก้าวมา 13 วันแล้ววันนี้เป็นก้าวที่ 13 นะครับของกิจกรรมก้าวเพื่อพังงา ก็สนุกสนานดีมีความสุขในการที่ได้พบผู้คนนะครับในการที่ได้เดินบ้างวิ่งบ้างก็วันหนึ่งก็ 20-30 กิโลได้สัมผัสพื้นที่ได้เห็นสภาพความจริงของพี่น้องประชาชน ในแต่ละชุมชน การเป็นนักการเมืองครับมันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสัมผัสพื้นที่สัมผัสพี่น้องประชาชนแต่เมื่อผมว่างเว้นทางการเมืองมา 16 ปี บทบาทของเราก็คือนายกสมาคมท่องเที่ยวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือว่าประธานหอการค้าเนี่ยบทบาทตรงนั้นมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่ใช่บทบาทนักการเมืองก็คือกลางวันประชุมกลางคืนก็ต้องเตรียมเอกสารที่จะประชุมในวันรุ่งขึ้น นะครับ การสัมผัสกับพี่น้องประชาชนก็อาจจะเหินห่างไปเพราะฉะนั้นในการที่จะ ทำงานการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลงไปสัมผัสพื้นที่สัมผัสประชาชน 300 กว่ากิโลแล้วครับ ก็เหนื่อยครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์ เป็นความเหนื่อยที่รู้สึกว่ามีความสุข เป็นความเหนื่อยที่หัวใจเบิกบานพองโต เพราะเป็นความเหนื่อยที่ไม่ได้เป็นความเหนื่อยเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชน
นี่คือเศียรของพระนารายณ์องค์เดิมเหรอครับ
ครับองค์จริง
องค์จริงเหรอฮะ
องค์จริง ครับ รวมแล้วประมาณ116ถึง120 กิโลนะครับในเฉพาะในเขตอำเภอกระโปงก็เห็นศักยภาพมากมายของกระโปงนะครับ ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติทางในเรื่องของ เศรษฐกิจทางในเรื่องของวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมนะครับ แต่พอทำงานสังคมเนี่ยครับทำงานสังคมเนี่ย มันทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อประโยชน์ผู้อื่นมันต้องมีใจที่ปล่อยวางมาก มีใจที่ไม่เห็นแก่ตัวมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง เพราะว่าการทำงานสังคมเนี่ยมันจะได้อย่างคาดหวังเนี่ยมันยากเหลือเกิน ในการที่จะขอความร่วมมือจากคนอื่น ขอความร่วมมือจากองค์กรอื่น เพราะว่าการทำงานสังคมเนี่ยมันต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมเยอะมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะท้าทายเรา ว่าเราจะต้องเสียสละมากๆ เราจะต้องทุ่มเทมากๆ มันก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมที่สูงขึ้นมา จากการที่เราทำงานเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้คิดว่าทำเพื่อใคร แต่มันเป็นการทำเพื่อตัวเอง เพื่อยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้น เพื่อพัฒนาตัวเองให้บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้มากขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่อาคิดเพียงแต่ว่าอามีช่วงเวลาที่จะทำเรื่องอะไร ในช่วงเวลาไหนอายุเท่าไหร่เท่านั้นเอง ครับการเมืองนี่มันมี power มันมีพลังมากในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม มีพลังมากในการเปลี่ยนแปลงประเทศ ถ้าเราไม่ได้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ มันก็จะมีผลที่ย้อนกลับมาสู่เราในทางบวกหรือทางลบได้อย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก็เป็นเรื่องที่น้องนุชพูดถูกต้องเลยครับ อาจะได้เป็นผู้แทนหรือไม่ได้เป็นผู้แทนอาคิดว่าอาก็ชนะแล้ว
ครับผม
นะครับการเมืองพังงาก็ชนะแล้ว แล้วถ้ามันสามารถขยายไปทั้งประเทศได้ มันก็จะเป็นการเมืองสีขาวทั้งประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นชัยชนะของ ระบบการเมืองของพรรคการเมืองในประเทศไทยแล้ว